วิธีการตรวจสอบยอดลูกหนี้คงเหลือ
ก็เนี่ย ใช่เวลาดูเนี่ยเราจะดูแค่ฝั่งเดียวฝั่งเนี้ย
รายงานอะไรครับวันนี้ครับ
งานอะไรอ่ะ เคลื่อนไหวลูกหนี้ R1116 เคลื่อนไหวลูกหนี้
อันดับแรกต้องดูจากนี้ก่อน
คืออันดับแรกนะครับ เราจะต้องดูนี่
รายงานอะไรครับวันนี้ครับ
รายงานอะไร R117 เอ้ย1177ดูยอดก่อนว่ามันเท่ากันไหมทั้งสองรายงาน นี่นะดูช่องนี้
ช่อง
ไหนอะนี่ช่องนี้ ยอดคงเหลือ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
มันจะต้องเท่ากัน นะ
ช่องนี้ยอดคงเหลือกับ
ช่องนี้ต้องเท่ากันเนี่ย
โอเค
คราวนี้ถ้าเราดูเท่ากันแล้ว เราก็มาดูยอด เคลื่อนไหวได้ละว่ายังไง
ยกตัวอย่างเป็นช่องนี้ก็ได้ขายบิลนี้
ยกตัวอย่างเห็นไหม อินวอยใบนี้เขาทำการขายไป 192,650 บาท
อินวอยแล้วลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับ
187
187
ก็คือเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นรายการขายหมดเลย มีขายมีลดหนี้มีขายลดหนี้ขายลดหนี้โอ้โหมันสลับกันเลยนะครับเนี่ย แล้วขายขายขายมาปุ๊บจนมาเจอ RV อันนี้ RV นี่คือการรับชำระ เรามาดูมันจะดูช่องว่ารับชำระเท่าไหร่ปุ๊บ 192,650 บาทปุ๊บมันน่าจะชำระของยอด invoice ใบนี้ ถูกไหมปุ๊บ
ดูอ้างอิง
เขาก็จะมีอ้างอิงบอกรายงานนี้ก็จะมีอ้างอิงบอกว่าชำระใบไหน แล้วเราก็มาดูยอดคงเหลือคือตรงนี้ว่าตอนนี้สถานะของลูกหนี้รายเนี้ยเหลือยอดเงินอยู่เท่าไหร่ณวันนี้ นะวันที่17เดือน1เดือน11 2011เราก็ดูไล่ลงมาเรื่อยๆตามสถานะคือถ้าเป็น invoice มันก็จะอยู่ด้านขาย ถ้าเป็นรับชำระก็อยู่ด้านรับชำระ แล้วก็
อินวอยอยู่ด้านไหนครับ
ด้านนี้ในช่องขาย
แล้วถ้าไปรับชำระ
ก็อยู่ในช่องรับชำระ ซึ่งมันจะมีสถานะเป็นลบ คืออันนี้จะมีสถานะเป็นบวก อันนี้สถานะจะเป็นลบ คือยอดก็จะบวกลบบวกลบกันไปเรื่อยๆ เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆเลย ว่าถูกต้องตามนี้ไหม สุดท้ายปุ๊บ ยอดคงเหลือนี่คือยอดลูกหนี้ เน็ตๆที่เขายังเหลือค้างเราอยู่ ซึ่งมันจะตรงกับยอดสรุปไอ้ยอดแบบละเอียด
ก็คือยอดที่ยังค้างจ่ายอยู่
ใช่ แล้วรายงานนี้ก็จะบอกว่ามีอินวอยใบไหนบ้างที่ยังค้างอยู่ ยังไม่ได้จ่าย
แล้วช่องตรงเล็กๆตรงนี้เขาไว้ทำอะไรครับ
ไหนอ่ะ
เนี่ยรับ yes no เนี่ย
คือช่องนี้มันจะบอกสถานะว่าเขารับชำระไปหรือยัง
ถ้ารับแล้วก็เป็น yes
ใช่ ถ้าตัว P คือมีการชำระไปบางส่วนแล้ว ถ้า no คือยังไม่รับชำระเลย มันจะขึ้นแต่เฉพาะที่เป็น invoice นะ IV พวก ใบขายอ่ะ
แล้วที่มันไม่ขึ้นเป็น RV ใช่ไหม
เป็นใบรับชำระ